อ่ะพี่ตังกวาดบ้านเหรอ
กดนั่น
กวาดบ้านแล้วทำไมไม่เปิดประตูอะลูก
จะจะดู จะดู
กวาดสิกวาด มาเร็ว ยิ้มหน่อย เออบ๊ายบาย ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย กวาดดีๆ ไม่ใช่พายเรือนะ อย่างทำอย่างนั้นอ่ะ กวาดดีๆโลก ไม่ต้องเข้าไปข้างใน ออกมา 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 จิ้งจกนะ ออกมาเร็วๆ อ๋อ ตั้งแต่พื้นดูด้วย
อู อู
โอ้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 กวาดขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ เออ
ไปกวาดไปด้านนู้น เออกวาดไป กวาดไป กวาดเหมือนแม่กวาดนะลูก เหมือนแม่ตื่นมาแม่กวาดนะลูก หนูกวาดดีๆสิลูก
กูจะดี
เอาลูกบอลมานี่ แล้วหนูก็นี่ เดี๋ยวค่อยเปิดประตูออกไป
กูจะดูไป
เปิดประตูก่อน เออเปิดดึงออกมา ดึงออกมาลูก ดึงออกมาครับ โอเค โอเค พี่ก็กวาดออกไป พอแล้วเข้ามาเอา เข้ามากวาดข้างในนี่เร็วๆ
กดช่องไง
ครับ เข้ามากวาดข้างในยิ้มหน่อย
ตัวที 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 ทีที
บาย ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย
Thank you.
ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย อาจารย์เอ๋